ในการลงลายมือชื่อในคำพิพากษาตามยอม หรือเอกสารโดยวิธีพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นั้น ท่านสามารถลงลายมือชื่อได้ โดยใช้โปรแกรม Adobe Fill and Sign ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทางสำนักงานศาลยุติธรรมได้แนะนำไว้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดโปรแกรม Adobe Fill and Sign โดยเข้าไปที่ Play Store จากนั้นในช่องค้นหาให้ท่านพิมพ์คำว่า Adobe Fill and Sign เมื่อท่านพิมพ์คำว่า Adobe Fill and Sign แล้ว จะปรากฏโปรแกรม Adobe Fill and Sign เป็นโปรแกรมที่มีรูปสีม่วงและมีรูปปากกาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ให้ท่านกดติดตั้ง เมื่อดำเนินการติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วให้ท่านกดเปิด เมื่อท่านกดเปิด ท่านจะพบโปรแกรม Adobe Fill and Sign หากปรากฏข้อความขึ้นมาให้ท่านกดคำว่า Continue จากนั้นหน้าโปรแกรมจะขึ้นคำว่า Welcome to Adobe Fill and Sign ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียน แต่ให้ท่านกดกากบาทมุมบนขวามือ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างสีขาวขึ้นมา ให้ท่านกดคำว่า Maybe Later ในการสร้างลายเซ็นเพื่อใช้ลงลายมือชื่อนั้น ให้ท่านกดไปที่รูปปากกามุมบนขวามือ จากนั้นให้ท่านกดคำว่า Create Signature จะปรากฏลูกศรสีแดงขึ้นมา ให้ท่านใช้นิ้วหรือปากกาอิเล็กทรอนิกส์ในการลงลายมือชื่อข้างลูกศรสีแดง จากนั้นให้กดคำว่า Done มุมบนขวามือ เมื่อท่านคลิกรูปปากกาด้านมุมบนขวามืออีกครั้ง จะปรากฏลายเซ็นของท่านขึ้นมา การลงลายมือชื่อในสัญญาประนีประนอมยอมความ ให้คู่ความกดที่สัญญาประนีประนอมยอมความ จากนั้นให้กดไปที่โปรแกรม Adobe Fill and Sign จะปรากฏสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมา ให้คู่ความอ่านสัญญาโดยละเอียดว่าตรงตามเจตนาในการทำสัญญานั้นหรือไม่ จากนั้น ให้ปัดหน้าจอขึ้น จะปรากฏชื่อโจทก์และจำเลยด้านล่าง ในการลงลายมือชื่อนั้น ให้คู่ความกดที่ปากกา จะปรากฏลายมือชื่อที่ได้สร้างเอาไว้ จากนั้นให้กดที่ลายมือชื่อที่ได้สร้างไว้แล้วนั้น และให้เลื่อนมาตรงช่องคู่ความ หากเป็นจำเลย ก็ให้วางไว้ที่ตรงช่องจำเลย หากข้อความนั้นใหญ่เกินไป ท่านสามารถใช้นิ้วจิ้มตรงลูกศร ตรงข้อความนั้นและเลื่อนย่อไปมาให้พอดีกับช่องจำเลยได้ เมื่อวางข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งสัญญากลับไป ให้เจ้าหน้าที่โดยกดที่จุด 3 จุดโยงกันซึ่งอยู่ข้างรูปปากกา จากนั้นให้เลือกโปรแกรมที่จะส่งกลับไปให้เจ้าหน้าที่